สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับหมินในรายการ TFEX 101 รายการรวมคำศัพท์น่ารู้คู่การเทรด TFEX กันอีกครั้งนะคะ วันนี้หมินมีคำว่า speculate มานำเสนอค่ะ speculate เนี่ยฟังดูเหมือนสเปคคนในฝัน คนที่ฉันชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่า วันนี้หมินจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำศัพท์คำนี้มากขึ้นค่ะ
Speculate คือการเก็งกำไรนั่นเองครับ ในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ประเภทไหนก็แล้วแต่ ผู้ลงทุนอย่างเราๆก็หวังที่อยากจะได้กำไรกันใช่ไหมล่ะครับ ตัวอย่างการเก็งกำไรที่เราจะเห็นได้ทั่วไป เช่น ถ้าเรารู้ว่าในอนาคต ถนนเส้นนี้จะมีการสร้างรถไฟฟ้าผ่าน เราอาจจะซื้อที่ดินแถวนั้นเอาไว้ เพราะเราคาดว่าอีกหน่อยที่ดินแถวนั้นจะราคาขึ้นจากการที่มีขนส่งสาธารณะในละแวกนั้นทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น การซื้อที่ดินณราคาปัจจุบันเพื่อเอาไปขายในราคาสูงๆในอนาคต เรียกว่าเป็นการเก็งกำไรประเภทหนึ่งนั่นเองครับ สำหรับสินค้าอย่างหุ้น หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่มีความผันผวนสูง เราจะได้เห็นผู้ที่มีการซื้อขายบ่อยๆ และเข้าไวออกไว คนกลุ่มนี้แหละที่เราเรียกว่า speculator หรือนักเก็งกำไรนั่นเอง
ฟังดูแล้วเนี่ยการเก็งกำไรอาจจะดูน่าสนใจมีสีสัน เพราะว่ามีโอกาสจะได้เงินในระยะสั้นแบบง่ายๆเลย แต่การเก็งกำไรก็จะมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนการตัดสินใจทุกครั้งค่ะสำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆเกี่ยวกับคำว่า speculate หรือการเก็งกำไรที่เกิดขึ้นในตลาด TFEX ไปไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ที่ TFEX Station on YouTube ค่ะ ครั้งหน้ากลับมาพบกับมิน แล้วก็คำศัพท์ดีๆ แบบนี้ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ